สำหรับในส่วนของโครงการเจ้าบ้านที่ดีประจำปี 2568 นี่นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่สำคัญมาก ๆ ในการที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ ในส่วนของ ผู้ประกอบการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ โดยในปีนี้นะคะเราก็ ใช้ธีมคือว่าปลุกท่องเที่ยวไทยสู่ความยั่งยืนนะคะ โดยในกิจกรรมของเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเรามี 3 ส่วนที่สำคัญนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของเรื่องของ Tourism Trend and Talk ซึ่งปีนี้นะคะเราก็มีกูรูและก็อินฟลูเอนเซอร์ในสายต่างๆนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องบนโลกออนไลน์ และการเข้าไปมีส่วนร่วมบนโลกออฟไลน์ และออนไลน์ที่สำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ส่วนที่2เนี่ยก็คือในส่วนของเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเวิร์กช็อปตั้งแต่เขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ใครที่อยู่ในส่วนไหนเนี่ยเวิร์กช็อปในแต่ละกิจกรรมจะมีความสำคัญอย่างมาก และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือห้องสัมมนา สัมมนาเนี่ยก็จะได้มีการเรียนรู้นะคะ ในส่วนของ upskill reskill ในเรื่องต่างๆ และที่สำคัญค่ะ ในการจัดกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีในครั้งนี้ นอกจากที่เราจะได้ upskill reskill ผู้ประกอบการในสายป่านห่วงโซ่อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเราจะยังได้รับฟังเสียงสะท้อนของทั้ง stakeholder ทั้งหมดเพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุง แล้วก็ดำเนินการในส่วนของเจ้าบ้านที่ดีในปีต่อๆไปนะคะ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีผู้ที่เข้าร่วมสนใจนะคะ มากกว่า 2,000 ราย และตอนนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครนะคะ ในส่วนการฟังกิจกรรมบนโลกออนไลน์ได้นะคะ เจ้าบ้านที่ดี 2568.com นะคะเราจัด 2 วันวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 15 ตุลาคมนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือว่าในช่วง ไตรมาสสุดท้ายของปี เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดความทรงจำความประทับใจที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วง quarter สุดท้ายค่ะ
โครงการนี้จะมีประโยชน์ต่อชุมชนและธุรกิจ
ค่ะแน่นอนเราถึงได้บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้ผู้ประกอบการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำชุมชนถือว่าเป็นสารตั้งต้นของเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพราะชุมชนเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ชุมชนก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี นักท่องเที่ยวก็ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี เจ้าของกิจการก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสายทั้งห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก็คือชุมชนนั่นเองค่ะ
คาดหวัง ความสำเร็จระยะสั้นและระยะยาว
ค่ะ ในระยะสั้นเนี่ยนะคะก็เราคาดหวังเลยนะคะว่าผู้ที่เข้าร่วม รับฟังแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยอย่างน้อยท่านจะได้รู้ tip and trick ที่สำคัญในการที่จะไปจับนักท่องเที่ยวในกลุ่มต่างๆ เพราะแน่นอนว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมีความสนใจที่แตกต่างและหลากหลาย นักท่องเที่ยวมีทั้ง gen เด็ก gen ผู้ใหญ่ gen ผู้สูงอายุ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็มีพฤติกรรมที่แตกต่าง ดังนั้นเองเนี่ย Tourism Trend and Talk จะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบว่าเราจะเข้าถึงนักท่องเที่ยวเหล่านั้น เราจะซื้อใจเราจะบริหารเสน่ห์ให้กับนักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้อย่างไร อันนี้ก็คิดว่าในระยะใกล้นะคะ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาเนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของการ upskill reskill ที่ชัดเจนนะคะ ในระยะไกลแน่นอนค่ะว่าประเทศไทยเราต้องอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือต้นทุนทางธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือต้นทุนก็คือบุคลากรหรือคนในท้องในประเทศซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญ อันนี้ค่ะเมื่อเราได้มีการบริหารจัดการต้นทุนของเราที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราบอกว่าประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่ยืนหนึ่งในการเป็น preferred destination นั่นคือนักท่องเที่ยวอยากที่จะมามากที่สุดก็คือการเริ่มต้นด้วยจุดนี้ค่ะ โอเคค่ะ
โครงการนี้นะคะน่าจะช่วยกระตุ้นให้ยอดนักท่องเที่ยวสู่
ค่ะ